ตรงนะครับแต่ว่าผมคิดว่าอย่าแงบบที่อาจารย์อรูสอนว่าเลยเมื่อกี้ก็คือผมคิดว่าเวลาเราพูดถึงการอุทา,ารณ์ประท้วงของผู้ต้องขังทางการเงินนะครับ <c oughs> คือมันเป็น,ม,น,ปนมันเป็นปฏิสัมพันธ์สามฝ่ายเนาะ <c oughs> ในความหมายที่ว่าเวลาพูดอะทธรณ์ประท้วงกับรัฐเนี่ยเรามักจะเข้าใจกันเอ่อโดยโดยสามัญสำนึกว่ามันคงจะมีแค่ผู้อุทารารประท้วงกับรัฐที่อยู่ในสมการนี้นะครับ <c oughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการอุอารารประท้วงเนี่ย มันเป็นปฏิสัมพันธ์ที่สาธารณชนมีส่วนสาคัญอย่างมากในการกำหนดผลลัพธ์ของการโอนอาหารประท้วงนะครับอย่าพูดให้มากไปกว่านั้นนี่นก็คือการโอนอาหารประท้วงจะสําเร็จหรือไม่เนี่ยขึ้อนอยู่กับเงื่อนไขสาคัญก็คือท่าทีของสาธารณชนที่ตอบสนองต่อการโอนอาหารประท้วงครั้งนั้นๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลารัฐเลือเนเร่อตัดสินใจว่าจะทําอย่างไรกับผู้อนอาหารประท้วงเนี่ย นะครับมันวางอยู่บนการคิดคำนึงและประเมินฉากพัดต่ตางๆที่อาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่ผู้อ่นอาหารประท้วงเข้าสู่จุดวิฤตน,นะครับนั่นหมายความว่าถ้ารัฐประเมินว่าเมื่อผู้อ่นอาหารประท้วงเข้าสู่จุดวิกฤตแล้วเนี่ยสธารณชนประชาชนทั้งหลายที่เห็นอกเห็นใจไม่สามารถอดรนทนได้กับความุติธรรมของรัฐเนี่ยจะลุกขึ้นมาส่งแรงกระเพื่อมอปไนสักอย่างที่มากเกินกว่าที่รัฐจะรับไหวน,นะครับมันก็ส่งผลให้รัฐเนี่ย จะตัดสินใจที่จะยอมปฏิบาาัติตามคดี่อออกพูดอาหารประ้วนนะครับแต่ว่าในกรณีที่รัฐพิจารณาแล้วว่าการผลาหารประ้วงในพันนั้นเนี่ยจะไม่ได้ส่งผลให้สาธารณชนเกิดแรงสัะเทือนนะครับไม่ไม่ไม่ได้ทําให้เกิดกระแสะความตื่นตัวไม่มี motivation เพียงพอที่จะกระตุ้นเราสาธารณชนนะครับในกรณีแบบนั้นเนี่ยรัฐต้องมีโอกาสที่จะนิ่งเฉยนะครับซึ่อพูดอย่างตรงไปตรงมาเราก็เห็นกรณีจํานวนหนึ่งในประเทศไทยเนการที่ เมื่อมีการอดอาหารประท้วงในช่วงประมาณปี2564กว่าๆนะครับในช่วงสมัยดูเพนกวินเนี่ยเราพบว่าตอนที่ดูเพนกวินอดอาหารประท้วงเนี่ยมีผู้คนจำนวนมากนะครับที่พร้อมจะออกมาร่วมเรียกร้องไปกับเขาจัดกิจกรรมให้กับดูเพนกวินแล้วก็ส่งนะครับแรงกดดันต่างๆไปถึงภาครัฐนะครับแต่ว่าเราก็พบว่าในช่วงระย,ยะหลังๆมาเนี่ยเราก็เห็น ระแสความผิดตัวของสังคมการเมืองต่อการรัหบารนงที่ค่อนข้างลบลงนะครับแล้วเราก็พบว่ารัฐเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมีการตอบสนองต่อการารัฐาลเร็นโน้อยลงด้วยนะครับ <c oughs> ผมคิดว่าถ้าเราอยากจะฝากความหวังให้การรัหารเป็นโพลครั้งนี้มันมีโอกาสที่จะสับสจผลตามที่ถนนเรียกร้องผมคิดว่าภาพสุดละหุนที่ฝากความหวังที่สุดก็คือสามัญชนที่รักในขนุนนะครับที่เห็นดวเห็นใจแล้วก็มี ความเห็นว <laughs> ่าไม่สามารถกดรนทนได้กับการกระทําที่อุทธิธรรมเหล่านี้ของรัฐนะครับก็คนนี้ต้องลุกขึ้นมาเพื่อส่งสัญญาณบอกกับรัฐว่าเราไม่สามารถทนได้อีกต่อไปค่ะจะมีใครต้องมาสูญเสียจากการเรียกร้องเพียงแค่อิสรภาพซึ่งเป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่รัฐสามารถให้ได้เลยโดยไม่จําเป็นต้องคิดคํานึงถึงเรื่องผลประโยชน์ใดๆด้วยนะครับอบครับค่ะพี่วงถามเรื่องนี้งากต่อให้ประชาชนจะ อดทนทนไม่ได้เราออกมาเรียกร้องแต่นี่เป็นคัางที่สิบห้าแล้วแล้วศาลก็ยังบอกว่าอาการเจ็บป่วยของข,องของุนุทางโรงพยาบาลราชธรรสามารถดูแลได้ที่ผูคิดว่าส่วนนี้รัฐควรจะต้องมีความรับผิดชอบร่วมด้วยครับผมคิดว่ารัฐควรที่จะผมผมแยกเป็นสองส่วนนะผมคิดว่าในเชิงปฏิบัติเนี่ยรัฐมีความจําเป็นอย่างยิ่งโดยเป็นพันธกรณีระหว่างประเทศนะครับที่รัฐจะต้องคํานึงถึงสวัสดิภาพของผู้ต้องขังทุกคนโดยเท่าเทียมกัน ผมคิดว่าไม่ใช่ไม่เพียงแต่เฉพาะกรณีขนุนด,ด้วยเราพบว่าในรัฐไทยจำนวนมากเนี่ยมักจะไม่ค่อยเห็นความสําคัญของชีวิตในะร่างกายสุขภาพของผู้ต้องขังน,นะครับผมคิดว่ารัฐไทย,ยวควรที่จะคานึงถึงประเด็นเหล่านี้มากขึ้นนะครับว่าผู้ต้องขังก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะแล้วขนุนเนี่ยเขาก็คดีของเขาเนี่ยนะครับคือขนุนเนี่ยสู้คดีมันจะถึงขนาดนี้นะครับศาลชั้นต้นเนี่ย ข,ขนุนก็มารายงานตัวตามปกติแล้วสารก็ยังอ้างว่ามีพฤติการหลบหนีผมถามจริงๆเถอะถ้าคนที่มาจีพฤติการหลบหนีเนี่ยมันจะอยู่จนกระทั่งมาให้สาลพิจารณาตัดสินทําไมใช่ไหมครับมันน่าจะหนีไปตั้งแต่ก่อนที่สารตัดสินแล้วด้วยซ้ำนะครับผมคิดว่ามุมมองของสารที่บอกว่าขนุนจะหลบหนีเนี่ยเป็นมุมมองที่ฟังไม่ขึ้นเลยน,นะครับประเด็นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยผมคิดว่าเอาก็จริงแล้วเนี่ยผมว่ารัฐไทยเนี่ยสามารถปรับตัว กับการบรอาหารกระทูดได้มากพอสมควรแล้วคล้ายๆกับพบแพทเทิร์นที่ประเทศจํานวนมากใช้เมื่อเผชิญกับการหดอาหารกระทุดนะหมายความก็ยังไงหมายความว่าเวลาเราไปศึกษาเรื่องผลกระทบที่รัฐเผชิญกับการหดอาหารกระทูดน,นะครับเราพบว,ว่ารัฐที่มีประสบการณ์น้อยมีแนวโน้มสูงที่จะอำนวยความสะดวกหรือว่ายอมประนประนอมกับผู้หดอาหารกระทูมากแต่ว่าในกรณีที่รัฐที่เริ่มมีประสบการณ์กับผู้หดอาหารประทูมากขึ้นเนี่ยนะครับ พึ่งผมคิดว่ารัฐไทยกับตุลาเป็นอย่างนั้นนะคือต้องเผชิญกับสถานการณ์การปวดกระถารร่วมกันหลายหลายรอบแล้วนะครับเขาก็จะมีวิธีการที่ค่อนข้างที่จะสามารถรับมือกับการปวดกระถางมาทุนได้มากขึ้นเช่นโอเคพอคุณเลิกปวดกระถางมาทวนปุ๊บไม่งานก็ส่งเข้าเรือนก็ส่งเข้าโรงพยาบาลราชธรรมการส่งเข้าโรงพยาบาลราชธรรมเนี่ยในแง่นดงเนี่ยมันทำให้ผู้ปวดกระถะงมาทุนรู้สึกผ่อนคลายขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยก็รัฐก็สามารถที่จะเสนอเรื่องของการให้การรักษาต่าง นะครับการให้สารอาหารบ้างการให้อาหารบ้างเนี่ยซึ่งจะช่วยยืดระยะเวลาในการเข้าสู่จุดวิกฤิของผู้อ่านภาษาบทให้งานออกไปนะครับจากเดิมในที่โ okay, อเคเราอาจจะเข้าใจว่ามันมีระยะเวลาในการเข้าสู่จุดวิกฤินในระดับหนึ่งนะครับพอรัฐคนพบวพิธีการแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะทําให้กลไกที่สําคัญของกรา,ารบัานภาราระทวกที่จะสามารถสร้างาสภาวะเกินไม่เข้าใครไม่ออก ที่จะต้องตัดสินใจเพื่าเชิญกับสภาวาวิากฤตไปของผู้อ่านรู้ในยืดยาวไปหรือบางกรณีเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลเลยคือก็ให้สารอาหารไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่จําเป็นต้องบังคับผูกเขยนด้วยก็คือแบบโอเคกินวตามินไหมครัาวันนี้ไม่กินไม่เป็นไรพรุ่งนี้กินไหมอาพรุ่งนี้กินเหรอโอเคก็จะยืดระยะเวลาไปเรื่อยๆพร้อมกับตระหนักดีว่ากระแสความตื่นตัวของสาธารณชนนะครับมันไม่ได้คงที่มันไม่ได้คงที่เสมอไปมันมีช่วงที่มันทั้งขึ้นทั้งลงด้วยถ้าสมมติว่าเราสามารถทํา normal life normal life เปนกระบวนการของอาหารกระพุ้งให้กลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นปกติได้เนี่ยชุมก็จะลดระดับความสนใจต่อกรณีแบบนี้ลงด้วยผมคิดว่าอันนี้คือการปรับตัวที่สําคัญของรัฐเลยก็คือพอพูดอาหารกระทุ้งเริ่มมีอาการก็เอาเข้าโรงพยาบาลเลยพอเข้าโรงพยาบาลกระพุ๊บก็เริ่ม observe เงื่อนไขต่างๆแล้วโอเคกินอันนี้ไหมกินอันนี้ไหมกินอันนี้ไหมอย่างเงี้ยครับว่นนี่คือการปรับตัวที่สำคัญของรัฐไทยต่อการหลดอาหารกระพุวงที่ผ่านมาครับค่ะสุดท้ายแล้วนะคะขอ